เจ็ดเตียงอ่ะ ไอชี้ไหนวะ
มาฟังเพลงช้างหนึ่งรอบคานรอบบล็อกห้ารอบ แป๊บแป๊บแป๊บรอก่อนดิมึงรีบเหรอ
อืม
กูขอ
ยังไม่ได้กดเลย
เอาครูลงก่อน แปลงร่าง
ปัญญาอ่อน มาดีกว่า
<laughs> มาหนึ่งสองสามเริ่ม
Supplies are here.
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเออ อันนี้รับนับแล้วเหรอ
นับครับหนึ่งศูนย์แล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไอ้เหี้ย ไม่ย่านางดึง ขากู
Don't hit me. I'm on your side. Follow me.
<laughs>
เรือ นางเหี้ยเรือจัด
โดนดิร้องดิ ร้องดิ
เว้ยเรียกแค่นั้นไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ยไอ้ต้นตะเคียนแม่งเรียกกูไอ้สัตว์
เออตะกี้ถ้าแมวไม่
Follow me. Nice.
จะลากมะม่วงเหรอไอ้เหี้ย
เรียกหิวข้าวกูไม่ตาย
เนี่ย
โอ้ เฮีย
ช้าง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 
Don't hit me. I'm on your side.
เราอย่าเพิ่งร้องดิรู้รู้อยู่ว่ารู้อนาคตอ่ะ
เอาดีไปไหนนะ
ไอ้เฮีย
มันมันไม่ดันเลยวะ
เออไอ้เฮียเอาอยู่แต่หนูอย่างบอกเฮียอะไรเนี่ย
เท่าไหร่นะสามหนึ่งแต่กูทันได้ได้เลยสามหนึ่งเนี่ยนะ
Don't hit me. Follow I'm on your side.
ไอ้เฮียลิงเราสั่ง
ไอ้ไอ้ไอ้นัทเปล่า
เฮ้ยอัดอยู่นั้นไหน
นัทสไปเซอร์เอ้ยไม่ใช่ นัดอื่นนัดอื่น โอ้ไม่ต้องอ่านหรอกรู้ว่ารู้มืออยู่แล้วว่าแพ้น่ะ เออ
อ๋อขอชิวๆนะครับเท่าไหร่นะสามสองมะ
เนี่ย
Follow me.
เอ้
รออะไร
เอ็มเจ็ด
ยแป๊บแป๊บแป๊บ
ไป
อะไรแง่
แป๊บแป๊บแป๊บดิรีบเหรออยู่นี่แหละ
เอ็มเจ็ดเลยอะไรแง่เอ็มเจ็ดอะไรแง่
อะไรกระสุนหมด
Nice. Follow me.
ไอ้อ๋อ
สามสองครับสามสองขอชิวนะ โอ้
ฮะ
ขอสามขอยิงสามเมตรพอนะถ้ายิงงี้เดี๋ยวแม็กเปลี่ยนเยอะไง
เว้ย
สามสาม ละ
Follow me. Nice.
โอ้ไอ้เหี้ย
ฮะ
สี่สามสี่สาม
แม่เรียกเปล่า อ๋อสี่สามคิดว่าแม่เรียกมึง
หลังจากนี้จะขาดละเพราะถ้ากูไม่หน่วงอัดคลิปนี่คือขาด
Follow me. Supplies are here.
<laughs>
เกมหำขาดตรงนั้น
เรียบร้อยดิ
อุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
เรียบร้อยดิสี่สี่ดิ
เจ็บ
Follow me. Follow me.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยยิงไม่ออก เรียบร้อยดิ
โคตรว้าบ
ห้าสี่ครับ
ไอ้เหี้ยกูเห็นว้าบจัด
โอ้โหไอ้อาร์มวาร์ปปะวาร์ปปะ
ไม่นะ
เอ
Follow, Follow me.
อ
กูว่าไอ้เหี้ยเตรียมจัด
อันนี้อันนี้เขาเรียกร้องนะเขาเรียกร้องนะ
อันนี้เรียกร้องครับนี่ละห้าสี่ครับ
รู้มือจัดรู้มือจัด
อ๋อเรียบร้อยครับห้าหกครับเฮ้ยสี่หกครับ
ไอ้เหี้ยควย
Follow me. Follow me.
หลังจากนี้ก็จะเริ่มขาดแล้วนะครับเพราะว่าพี่เกมนุ๊กก็เริ่มเอาจริง อ๋อ
เหี้ยเหรอโอ้ยเหี้ย
เจ็ดสี่ครับอ้าวเพลงช้างร้องไงนะ
<laughs>
เย้ยช้างช้างช้างหรือเปล่าหรือยังไงเจ็ดสี่
Nice! Don't hit me. I'm on your side.
อ้าวแปดสี่
เว้ย
ช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
Nice!
ถ่ายรูปลงดิสด้วยไหมถ่ายรูปตุดลงดิสไหมไอ้ยะ
แบบ โหเรีย
เหี้ยจัด
เอาตูดเรียตูดแม่อาร์มอะ
เปียวจะ
Follow me.
เนี่ยถ่ายรูปตื่นลงเฉยเลย
<laughs>
ชอบเลย
เหรียญอะไรวะ
เท่าไหร่ละเก้าสี่ไม่ใช่เหรอ
เก้าเลยเหรอแปดเองไม่ใช่เหรออีกอะ เออแปดมั่วจัดร้องเก้า
ก็ตานี้ไงน้องเอ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
โอ้ย
เก้าไง กูเปลี่ยนกฎแล้วนะถ่ายตูดดิเฮีย
กดที่ครับไม่
โคตรเหี้ยเนี่ย
Nice!
เกี่ยวดิ
Follow me.
มากูจะอ่อนให้กว่านั้นก็ได้เดี๋ยวคลิปกูไม่ถึงสิบนาที
เกี่ยวอะไรวะ เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เฮ้ยกูหยุดยิงให้แหละเดี๋ยวก็ค่อยนี่ฉากนี้ก็ไปตัดออกแล้วกัน
Follow me. Follow me.
อะไรเก้าห้าไอ้เหี้ยเต็มถังปะ โอ้ยเหี้ย
เรียบร้อยครับไปไปไปไอ้เหี้ยร้องเพลงช้างก่อนเลย ไอ้ไม่ไม่มึงยืนตรงนี้มึงยืนตรงนี้ยืนตรงนี้แล้วมึงร้องเพลงช้างเลยยืนข้างบนบนบล็อก
อะไร ช้างอะไรครับ
เฮ้ยอย่าอย่าบิดกูมีคลิปนะ ยืนบนบล็อกร้องเพลงช้างไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวยืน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 
อามร้องดิ
มึงอะร้องเงี้ย
มึงอะร้องครับไอ้ควาย
มึงนั่นแหละ
เอาดิ
โอ้ยเหี้ย
ดูอยู่เนี่ย
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเหมือนไอ้เกม
แล้ว
มีหางมีงวงแล้วอะไรวะร้องไงต่ออะ มีหูมีตาหางยาว
โอ้ ไปอาคารรอบบล็อกห้ารอบปะเรานัดกันอ่ะ
ไม่นะไม่มีนะครับ
อันเนี้ยบล็อกบล็อกบล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ยบล็อกสี่เหลี่ยมเนี่ย
ถ้าได้ถ้าจะบล็อกสี่เหลี่ยมนี่ต้องแก้มือห้าตัวก่อนนะ
อ่ะงั้นก็บล็อกใหญ่ก็ได้อุตส่าห์จะลดให้
Nice.
เอาเอาเอาไอ้ควย
อันนี้ไอ้เหี้ยน้องอ่ะเดี๋ยวนั่งดู
ไอ้นี่มาไงเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ย
โดนใครยิงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปเลยโตโน่น้อง
ไปไหน
เนี่ยก็คานรอบบล็อกเนี่ยเนี่ย
บล็อกไหนวะ
เนี่ยสี่เหลี่ยมตรงกลางเนี่ยห้ารอบ
แต่เนี้ยนะ
เออ
อันนี้ต้องมายิงก่อนอีกห้าตัวนะเพราะว่ายังยัง
คาน อ่ะมึงก็มึงมึงก็คานข้างนอกเลยงั้นแผ่นใหญ่เลย
แผนใหญ่ต้องยิงอีกสิบตัว
โหดีๆไอ้เนี่ย
พ่อมึงอะ
เอาดิลงมายิงตัวนี้ได้มาดิมาตัวเดียว
อ่ะตาเดียวนะมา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 
มาปะ ถ้าแพ้เพื่อพี่แพ้คานเองนะ
Nice.
อะไรมาดิ
บล็อกเนี้ยนะบล็อกกลางเนี่ย
เออ
เออแพ้
Follow me.
นี้
Supplies are here.
ป้ายคานเหี้ย
อะไรครับไอ้เหี้ยแม่งก็แพ้ก็ไม่คานไงแพ้ไม่คาน
ไอ้เหี้ยกูมีคลิปกูมีคลิป
โอ้ไอ้เหี้ยเหลี่ยมเกิน
โคตรเหลี่ยวไอ้เหี้ย
คานนะ
เออโคตรเหลี่ยมไอ้สัส
เหี้ยชื่อจ้ะเหี้ยมีเหี้ยอะไรครับคานดิ
มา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 อ่ะงั้นอีกห้าตัวอ่ะห้าตัวมา
เอาแล้วผมนับไอ้ตัวแรกเนี่ยสี่ตัวนะ
ไม่นับไม่นับไอ้เหี้ย
เอาไหม
ไม่ไม่ไม่ตะกี้กูไม่รู้เรื่องไงไอ้
Nice.
เหี้ยงั้นหนึ่งศูนย์นะหนึ่งศูนย์นะ
Follow me.
อ่าห้าตัวใช่ไหมหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะหนึ่งศูนย์
อ่า
Nice.
ไปสอง
โอ้โหภาพไม่ตรงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่โคตรเหลี่ยมอ่ะร้องไม่คาน
สองเหลี่ยมหนึ่ง สองศูนย์
Follow me. Don't hit me. I'm on your side.
โอ้ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยครับ เย้
Don't hit me. I'm on your side.
ยเลือดแทบไม่ลดตะกี้
Follow me.
ร้องไม่ล้นนะโดนเต็มเต็มอยู่นะ
ไอ้เหี้ยปืนยิงไม่ออกห่วย
ไป สามหนึ่งสามหนึ่งเฮ้ยสองตัวว่ะไอ้เหี้ย
Nice.
เออไอ้เหี้ยจะปูด
เรียบร้อยครับ
หน้างานไม่ตึงแบบนี้บ้างวะสุด
เออ
ฮะ
Don't hit me. Nice. I'm on your side.
หน้างานไม่ตึงแบบนี้บ้างวะ
เฮ้ยสามนับดิสามสองไอ้เหี้ยไม่นับกูเฉย
สามสองสามสอง
โอ้ภาพไม่ตรงไอ้เหี้ย โอ้
สี่สอง
สี่สองก็เหี้ยละ
สี่สองครับ ตัวเดียวไอ้เหี้ยคาน
สี่สองไอ้เหี้ย จะพลิกหรือไม่
โอ้ยเหี้ยไม่ตาย
เรียบร้อยดิสี่สามไปดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ตาย
Nice. Follow me.
ไอ้เหี้ยนี่ปาดแต่ขวาไอ้เหี้ยไม่ได้ซ้ายเลย
กูรู้กูเล่นกูก็ตายดิกูฝั่งนั้นแหละอ่าซ้ายให้ก็ได้มาดิอ่า กูหยอกเล่นเอาไปขวาเฮ้ยกดยิงไม่ติดไอ้เหี้ย
อ่าเรียบร้อยสี่สี่นิวนะนิวนะนิวนะสองเกม
อ้าวเหี้ย
กดยิงไม่ติดแก้ได้ไหมล่ะ
เออไม่เอาอะไรนิวสองเกมเนี่ยเพื่อนมึงก็เป็นพยานข้างบนนะพี่มึงอ่ะ
Follow me. Nice.
เออไอ้เหี้ยพี่ครับน้องกู ตัวท้ายไอ้เหี้ย
เฮ้ยสองเกมครับสองเกม
เอาสองเกมไหม โอ้ย
อ้าวเฮ้ยตัวท้าย
อะไรครับสองเกม
อะไรพี่มึงไม่พูดไอ้เหี้ยตะเกีย
พี่เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยนี่แอดอะไรเหี้ยกูยังไม่ได้กดเยี่ยมเลยกูยิงตัวด้านหลัง
อ้าวคิดว่ายิงพี่
ก็เหลี่ยมเหี้ย
ไม่รู้อ่ะไม่เกี่ยวนะนับอยู่ดิ
ยิงมันดิมันจะลง
ไม่รู้ไม่รู้
ก็เหี้ยละหนึ่งศูนย์ไอ้เหี้ย
หลังมึงอ่ะรุด หลังมึงหำ พ่อ พ่อมึงพ่อมึง
ส้นตีนอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ย
ตายเฉย เซตแอดไอ้เหี้ย โอ้โห
ไมซูดพร้อมจะคันรอบบล็อกยังไอ้เหี้ยพันยาแป๊บ
อะไร
ก็หนึ่งศูนย์ไง
อะ
หนึ่งศูนย์มาเกม
Nice.
สองไอ้เหี้ย
ก็มันสี่สี่แล้วมันนิวไงแล้วก็นับอีกสองตัวไง ตอนนี้ อุ้ยเล่นเอเคเลยว่ะ
โอ้ยเหี้ยโดนหัวเฉย
หัวนมป่ะเมื่อกี้ที่พี่ยิงผมมาเนี่ย
Follow me.
ก็เหี้ยละลืมใส่เกราะ
เอาตัวท้ายแล้วว่ะใครจะชนะ
อะไรวะตัวท้ายอะไรวะ
เออตัวท้ายอะไรมึง
อ้าวครบแล้วเหรอ
มึงหล่อนเหี้ยเนี่ย
Nice.
ตัวท้ายครับตัว ท้ายไอ้เหี้ยตัวท้ายของมึงอ่ะกูนำไง
Follow me.
คุณไม่เข้าใจเหรอ
ตัวท้ายของเหี้ยซูนไงก็หนึ่งหนึ่งไง
หนึ่งหนึ่งอะทำไมวะ
เรียบร้อยคานไอ้เหี้ย
อะ
ไป
คืออะไรไม่เมื่อกี้คืออะไรตัวท้ายอะไรงง
ก็ตัวท้ายไงก็สองศูนย์อ่ะเกมสองอ่ะไอ้สองหนึ่งอ่ะ
ก็เกมก็เกมแรกก็ไปห้าศูนย์ไม่ใช่เหรอ
โอ้ไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ยนี่แม่งแผลจัด
ไม่ก็เกมแรกก็คือใครห้าก่อนไม่ใช่ก็ห้าเกม
มึงมึง ไม่ ฟังกูฟังกูเกมแรกอะคือพี่เกมตีมึงตีมึงได้เท่าเท่ากันสิบสี่ใช่ไหม
เออสี่สี่ละไอ้เหี้ยก็เกมสองไงก็เป็นนิวอ่ะนิวสองไง
แล้วแล้วมันก็นิวแล้วมันก็ต้องนับใหม่ยังไงอ่ะอธิบายไม่ถูกว่ะ
สองแต้มอ่ะไอ้เหี้ยใครถึงสองก่อนคนนั้นชนะมึงคานเลยไอ้เหี้ยไม่เสีย
เออ
เอ้ากูกูไม่ไม่คือกูคิดว่าเกมสองอีกห้าเกม
ชื่อหรอก ก็เหี้ยนะ
ไม่รู้เอาไม่รู้กติกา
อ๋อไอ้เหี้ยมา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 ไอ้เหี้ยงั้นก็สองสองหนึ่งแป๊บนึงหูฟังก็ไม่มีเสียง
อ๋อ เสียชื่อได้เสียหน้าไม่ได้ช่วงนี้
Nice.
สองหนึ่งไหมเมื่อกี้น่ะ
เออ
ใช่ใช่
เออสองหนึ่ง
Follow me.
กูกดแล้ว
อย่าหาเล่นนะเอเคไอ้เหี้ยไม่แค่ตีนอยู่เลย
สามหนึ่งครับ
Follow me. Nice.
แหวกูคานอย่างเงี้ย
มึงควรคานตั้งแต่รอบแรกแล้วไอ้เหี้ย
อืมฆ่ากูเถอะ
สี่หนึ่ง
Nice.
ไอ้นี่หมดไฟยิงปะเนี่ย
เฮ้ยของแต่งพังของแต่งพังของแต่งพังแป๊บนึง เฮ้ยไม่มีเลยว่ะ แป๊บถอด เอ็ม เจ็ด ก่อน ว้าย
Follow me.
จังหวะนี้ต้องควักคิวบีลึกลักแล้ววะ
Nice.
เอาดี ไม่ยิงไม่ตายอีกไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนละ
โอ้ไอ้เหี้ยกูไม่น่าเดินมาโยนเลยไม่เป็นไรกูนำไม่ใช่นำตั้งเยอะ กูโยนได้
สี่สองเฮ้ยสี่สอง
Don't hit me. I'm on your side.
Want to go scavenging together?
ขออนุญาตตีเสมอนะ เออกูว่ากูตายไม่น่าเสมออะไรไอ้เหี้ย
เรียบร้อยครับไป
เว้ย
ไปไอ้เหี้ยมึงควรได้คานสิบห้ารอบแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
ไอ้คานเลยไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยเองดูเพื่อนเองไว้น้องเอ้ย ใครเนี่ยชื่ออะไรวะ เจ
ครบแล้วครบแล้ว
ผมแล้วครับ ไหนตัวข้างบนแจ๋วๆลงมาตบกูดิไอ้เหี้ยปากดีนี่ไม่ใช่สามเอลอ่ะ
<laughs> อะไรอะไรมึงทำอะไรมึงเนี่ย
เนี่ยอันนี้เขาเรียกแค้นนะนี่
<laughs>
สุดหมดไอ้เหี้ย
ไอ้มันยิงก็ไม่ตายอ่ะ
เอากระสุนหมดไอ้เหี้ยเอากระสุนหมดอีก
<laughs> เหี้ย
หวย
อะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ยน้อง ทำอะไรมึงเนี่ย
ไอ้สัตว์
แค้นจัดเนี่ย
<laughs>
เว้ยกูไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ย เออ เวนนะแม็กนี่คือใครวะ ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย ทำอะไรมึงเนี่ย ไม่ดีใครจะเล่นเนี่ย
ไหวปะ